เองไม่บอกมือทักทายประชาชนเลยเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อหมีสั่งมา
เจ๊ตูนจัดไป
เป็นรายการนะครับความรู้ดีๆที่จะพาทุกท่านนะครับ เข้าชมสถานที่สำคัญของแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชม พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรนะครับ ซึ่งได้มีการรวบรวมสแตมป์จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาจัดแสดงไว้ที่นี่รวมถึงสแตมป์ของบ้านเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอแนะนำตัวสมาชิกแต่ละคนก่อนเลยครับ
ผม Natapat โลห์จินดารัตน์ครับ ผมภคนันท์ วัฒนสินบำรุงครับ ผมวีรภัทร พรเจริญสกุลครับ
ผม Natapat Watanabunyong ครับ
ผมภากร ชุตินิมิตกุลครับ
ครับ ส่วนผมพศิน ครุฑพันธุ์นะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ และจะพาทุกท่านไปสัมผัสกันถึงที่เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยครับ เจอกันครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรของไทยนะครับ ในชั้น 2 เราก็จะเห็นสแตมป์รูปนี้นะครับ อยู่ที่ทางเข้าเลยครับสแตมป์รูปนี้นะครับ มีชื่อว่าโสฬสนะครับ ซึ่งระบบไปรษณีย์ของไทยนะครับ เริ่มขึ้นในครั้งแรกในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับ โดยผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาของระบบไปรษณีย์ของไทยนะครับ ก็คือท่านผู้นี้ครับที่อยู่ในสแตมป์นะครับ พระองค์มีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีนะครับ โดยสแตมป์ชุดโสฬสนี้นะครับ ถูกพิมพ์ขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2426 นะครับ ถูกพิมพ์ขึ้นเพื่อจัดจำหน่ายนะครับ ในวันที่ใช้ระบบไปรษณีย์ครั้งแรกของไทยนะครับ ในวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2426 นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราไปดูประวัติ ความเป็นมาและการก่อตั้งระบบไปรษณีย์ของไทยกันนะครับ ต่อจากด้านหน้านะครับ ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าสแตมป์ชุดโสฬสนะครับ จะมีทั้งหมด 6 ดวง 6 ชนิดราคานะครับ จะมีตามนี้นะครับ 6 ชนิดราคาเริ่มที่ 1 โสฬส 1 อัด 1 เสี้ยว 1 ซีก 1 สลึง และ 1 เฟืองนะครับ จะมีทั้งหมด 6 ดวงนะครับ ในชุดโสฬสซึ่งเป็นสแตมป์ชุดแรกของประเทศไทย ซึ่งเริ่มขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับ ส่วนรูปด้านล่างนี้นะครับ เป็นที่ทำการไปรษณีย์ไทยแห่งแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาทางด้านนี้นะครับ เป็นการบอกเล่าประวัติของไปรษณีย์โลกนะครับ ซึ่ง การสถาปนากิจการไปรษณีย์ของสยามนะครับนับเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าในสมัยของรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 นั้น มีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติมากขึ้น สำหรับประวัติของระบบไปรษณีย์ของไทยนะครับ เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช 2426 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 โดยสแตมป์ชุดแรกที่ใช้คือชุดโสฬส โดยตามหลังประเทศแรกที่ประกาศใช้สแตมป์ดวงแรกของโลกเพียง 43 ปี ซึ่งประเทศแรกที่ใช้สแตมป์ดวงแรกคือประเทศอังกฤษ ในปีพุทธศักราช 2383 ในรัชสมัยของสมเด็จพระนางเจ้าวิกตอเรีย ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของระบบไปรษณีย์โลก การสถาปนากิจการไปรษณีย์ขึ้นในสยามนับเป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของชาติ ด้วยเป็นประจักษ์พยานแห่งความประกาศตนอย่างภาคภูมิใจว่าสยามเป็นประเทศที่มีความเจริญ มีอิสรภาพในตนเองเสมอด้วยนานาอารยประเทศ ด้วยการริเริ่มกิจการไปรษณีย์เป็นของตนเอง ในยุคที่ระบบไปรษณีย์ยุคใหม่ของโลกยังคงอยู่ในระยะเริ่มต้น กำเนิดการไปรษณีย์กรุงสยาม เริ่มจากความไม่มีทุกประการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดช เป็นผู้นำในการจัดตั้งการไปรษณีย์ขึ้น เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม พุทธศักราช 2424 ซึ่งนับเป็นกิจการใหม่ของสยามในเวลานั้น โดยในสมัยนั้นประเทศเยอรมนีได้มอบตู้ไปรษณีย์2ใบให้กับประเทศสยาม ซึ่งปัจจุบันตู้ไปรษณีย์ได้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรแห่งนี้1ตู้ ซึ่งตู้ไปรษณีย์นั้นมีอายุถึง 130 ปี สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมหลวงภาณุพันธุวงศ์วรเดช ได้ก่อตั้งการไปรษณีย์ขึ้น และได้จัดให้ที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งเดิมเป็นบ้านของพระปรีชากลการ สำอางอมาตยกุล เป็นที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของประเทศไทย ต่อมาเมื่อกิจการของไปรษณีย์ไทยได้มีการขยับขยายและเจริญเติบโตมากขึ้น โดยขยายลงไปทางทิศใต้ของพระนคร และจัดตั้งให้กงสุลอังกฤษเป็นที่ทำการไปรษณีย์ต่อจากที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกของไทยที่บ้านของพระปรีชากลการ โดยส่วนที่จัดเป็นนิทรรศการยาวเนี่ยนะครับ แสดงถึงวิวัฒนาการของตราไปรษณียากรหรือสแตมป์ของไทยนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในตอนต้นนะครับว่าการใช้สแตมป์และการริเริ่มระบบไปรษณีย์ของไทย เริ่มขึ้นครั้งแรกในสมัยของรัชกาลที่ 5 นะครับ เพราะฉะนั้น หน้านี้นะครับจะจัดแสดงสแตมป์ทั้งหมดนะครับที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งจะมีจำนวนทั้งหมด 5 ชุดนะครับ แบ่งไปตามเหตุการณ์สำคัญสำคัญในรัชสมัยของพระองค์นะครับ วิวัฒนาการตราไปรษณียากรไทยเริ่มขึ้นในรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 ซึ่งในรัชกาลที่ 5 นั้นมีสแตมป์ทั้งหมด 5 ชุด ตามลำดับเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ โดย ตราไปรษณียากรชุดที่ 2 และชุดต่อๆมา ได้พัฒนารูปแบบและรายละเอียดภายในดวง เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับของสหภาพสากลไปรษณีย์คือ ต้องมีชื่อประเทศสยาม มีชนิดราคาต่างๆ เป็นตัวเลขไทยและตัวเลขอาหรับิก เพื่อให้ใช้ได้ทั้งในและต่างประเทศ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ในรัชสมัยของกษัตริย์พระองค์ใด เริ่มมีการใช้ชื่อประเทศ เลขไทยเลขอาหรับิกกันบ้าง ในสมัยรัชกาลที่ 7 เริ่มมีการใช้คำว่าสยามปรากฏขึ้นในสแตมป์และมีตัวเลข อาหรับิกบอกค่าของสแตมป์ ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 มีการใช้คำว่าประเทศไทยขึ้นในชุดที่ 3 ของรัชกาลที่ 9 มีการบอกตัวเลข ค่าสแตมป์ทั้งตัวเลขไทยและตัวเลขอาหรับิกครับ จากการที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่ 5 นะครับ ทรงสนพระทัยในกิจการไปรษณีย์ของไทยเป็นอย่างมาก ประกอบกับพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยือนยังต่างประเทศทั้งทวีปยุโรปและทวีปเอเชียได้ทรงทอดพระเนตรเห็นถึงความก้าวหน้าของกิจการไปรษณีย์จนถึงขนาดที่ว่าพระองค์ทรง มีสมุดคอลเลกชันสำหรับสะสมสแตมป์ส่วนพระองค์ โดยพระองค์จะทรงมักแลกเปลี่ยนสแตมป์กับขุนนางชั้นสูงอยู่เสมอ โดยเฉพาะจะทรงพระราชทานแด่เจ้าหญิงแห่งเนเปิลที่ทรงสะสมสแตมป์ซึ่งจะนัดหมายว่า แลกเปลี่ยนสแตมป์กันอยู่เสมอๆครับ โดยบริเวณนี้นะครับได้มีการจัดแสดงเครื่องมือที่ใช้ในระบบไปรษณีย์ของไทยนะครับ โดยเครื่องแรกนะครับเรียกว่าเครื่องปรุฟันตราไปรษณียากรนะครับสำหรับใช้ทำสแตมป์ของไทยนะครับ ซึ่งกรมธนารักษ์นะครับกระทรวงการคลังให้ยืมมาใช้ในการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เครื่องต่อมานะครับเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักพัสดุภัณฑ์ของระบบไปรษณีย์นะครับก็มี มากมายหลากหลายชนิดมากเลยครับตั้งแต่เครื่องชั่งแบบ2แขนและมีตุ้มน้ำหนักนะครับนี่ก็เป็น เครื่องชั่งรุ่นแรกๆนะครับที่ใช้ในระบบไปรษณีย์ของไทย นี่เป็นตู้ไปรษณีย์รุ่นแรกๆนะครับใช้งานราวปีพุทธศักราช 2449 นะครับซึ่งนี่คือตู้ที่มีความสมบูรณ์มากเลยนะครับ ซึ่งตู้นี้เป็นตู้ที่ใช้แขวนนะครับเมื่อเราเห็นตู้นี้เราก็จะรู้ได้เลยว่า ตู้นี้จะอยู่ในชุมชนที่มีขนาดไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ จะมีคำกล่าวที่บอกว่าขนาดของชุมชนนั้นจะดูตามขนาดของตู้ไปรษณีย์นะครับถ้าตู้ไปรษณีย์เล็กก็จะอยู่ในชุมชนที่เล็กๆไม่ค่อยใหญ่มากแต่ถ้าตู้ไปรษณีย์ใหญ่ก็จะอยู่ในชุมชนที่ใหญ่ตามกันไปนะครับโดยตู้นี้ มีความเก่าแก่มาก ในสมัยก่อนนะครับเราจะใช้คำว่าตู้ทิ้งหนังสือแทนคำว่าตู้ไปรษณีย์ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นไม่ว่าจะเป็นจดหมายไปรษณียบัตร หรืออะไรก็ตามที่เป็นกระดาษและมีตัวหนังสือเราจะใช้คำว่าหนังสือ ดังนั้นตู้นี้ซึ่งเป็นในสมัยของรัชกาลที่5นะครับจะใช้คำว่าตู้ทิ้งหนังสือ ส่วนตู้ที่ตั้งอยู่ด้านข้างนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบสีระหว่างตู้ไปรษณีย์รุ่นเก่าและตู้ไปรษณีย์รุ่นใหม่นะครับโดยตู้ไปรษณีย์ใหม่นะครับจะมีความสดใสน่ารักนะครับสีแดงสดใสเลยทีเดียว สแตมป์ที่จัดแสดงทั้งหมดนี้นะครับมีทั้งหมด10ดวงนะครับซึ่งสแตมป์ตั้งแต่ดวงนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นสแตมป์9รัชกาลนะครับตั้งแต่รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9นะครับจัดทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานสมโภชฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ200ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2525 นะครับโดยรูปแรกนะครับเป็นภาพถ่ายทางอากาศพระบรมมหาราชวังนะครับวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วก็บริเวณโดยรอบนะครับ โดยเดี๋ยวเราจะพาไปชมสแตมป์ฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์ครบ200 ปีอีกครั้งหนึ่งครับจะมีตู้ด้านข้างนะครับที่เป็นนิทรรศการถาวรนะครับที่จะจัดแสดงสแตมป์ทั้งหมดเดี๋ยวเราไปดูเลยครับ จากตัวอย่างสแตมป์9รัชกาลที่จัดทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานสมโภชฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูสแตมป์ของจริงนะครับที่ถูกจัดแสดงอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับในตู้นิทรรศการถาวรของพิพิธภัณฑ์นะครับโดยวิธีการเข้าชมนะครับแล้วก็จะดูเบอร์นะครับที่เราสนใจแล้วก็จะ กดเข้าไปนะฮะ ก็จะออกมานะครับ เราก็จะเลื่อนออกมานะครับ ทีนี้สิ่งที่เราสนใจครับก็จะอยู่ตรงนี้แล้ว นี่คือสแตมป์นะครับที่จัดทำขึ้นในงานสมโภชฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ 200 ปีนะครับของจริงเลยนะครับพร้อมกับ ซองสแตมป์แล้วก็มีตาประทับด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในนะครับ วิทยากรนะครับที่ได้มอบความรู้ให้กับเรานะครับ และมาสเตอร์ปิยทัยนะครับที่ได้ให้โอกาสเรานะครับ ได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับ สัมผัสถึงประวัติศาสตร์ไทยของเราที่น่าจดจำนะครับ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยครับ ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรแห่งนี้นะครับ จะเปิดทำการในวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยจะปิดในวันจันทร์ อังคาร และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากท่านผู้ใดสนใจที่จะเดินทางมายังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ท่านสามารถเดินทางมาได้โดยการโดยสารรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานควาย แล้วเดินต่อมายังพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้เลยนะครับ หากการผลิตและจัดทำสารคดีชุดนี้ มีข้อผิดพลาดหรือบกพร่องประการใด คณะผู้จัดทำขออภัยมา ณ ที่นี้ และจะนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ